สีสัน สวัสดีค่ะ พบกับแม่จินฮี by โกเรียค่ะ วันนี้แม่จินฮีจะพาท่านผู้ชมไปเก็บพาล์มนะคะ เก็บพาล์มมาไว้ทำขนมค่ะ พาล์มต้นนี้ปลูกไว้ประมาณสิบกว่าปีแล้วนะคะ ออกผลดกทุกปีเลยค่ะ แล้วก็ปีทุกปีนั้นจะมีผู้หวังดีไปเก็บก่อนนะคะ แต่ปีนี้แม่จินฮีว่างค่ะ ก็เลยจะไปเก็บก่อนเขานะคะ ก็ไปกันเลยค่ะ ผลเกาลัดนี้เขาจะนำไปเป็นผลไม้ไหว้บรรพบุรุษค่ะ ที่สำคัญทุกๆปีจะต้องไม่ขาดนะคะ แม่จินฮีก็เป็นครั้งแรกนะคะที่ได้มาเก็บเกาลัดค่ะ ไม่ไม่รู้เหมือนกันว่าเกาลัดมันมีหนามนะคะ หนามเยอะมาก เวลาจับมันจะทิ่มมือนะคะ แล้วจะเจ็บมากเลยค่ะ ต้องใส่ถุงมืออย่างหนาเลยนะคะ นี่นะคะ เวลามันสุกมันก็จะแตกออกแยกออกจากกัน ที่เป็นเปลือกเนี่ยแข็งเหมือนกับเข็มเลยนะคะ จับไม่ได้เลยค่ะ ผลเกาลัดนี้เขาจะนำไปทำใส้ขนมต๊อกหรือว่าจะต้มหรือเผานำไปทานก็ได้นะคะ
ตอนนี้มันกำลังนึ่งพามค่ะ
จากการที่เข้าไปอ่านในอินเทอร์เน็ตนะคะ ปรากฏว่าผลเกาลัดนี้มีสรรพคุณเพียบเลยค่ะ สามารถป้องกันโรคหัวใจและหลอดเลือดได้ แล้วก็ผิวพรรณดีนะคะ แล้วก็บำรุงสายตา บรรเทาอาการเมาค้าง ทำให้กระดูกแข็งแรง ความจำดี แล้วก็เสริมภูมิคุ้มกัน ทำให้กระเพาะแข็งแรงด้วยนะคะสรรพคุณมีมากมายขนาดนี้ทำให้คนโบราณเขาปลูกกันไว้เยอะนะคะ แล้วก็เป็นผลไม้ที่ใช้ไหว้บรรพบุรุษค่ะ ขาดไม่ได้เลยต้องมีนะคะ เพราะว่ามันมีดีอย่างนี้นี่เองค่ะวิธีแกะเกาลัดต้องใช้เท้าสองข้างนะคะ เหยียบให้แตกออกจากกัน ใช้มือไม่ได้ค่ะ เพราะว่าเปลือกแหลมคมมาก นี่เขาเริ่มแตกแล้วนะคะ อันนี้เหมือนเข็มแล้วนะเนี่ย จับไม่ได้เลยค่ะ วิธี นู่นก็มี หลังจากที่เก็บเสร็จเรียบร้อยปรากฏว่าหนามเต็มมือเลยค่ะ ต้องมาให้ลูกสาวดึงออกให้นะคะ เจ็บทรมานมาก ค่ะสำหรับคลิปการเก็บลูกเกาลัดก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะ ก็อย่าลืมช่วยฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อจะได้แจ้งเตือนเวลาลงคลิปใหม่ๆนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ เก็บคนเดียวได้เยอะขนาดนี้ถือว่าเก่งมากค่ะ สรุปแล้วหนามเต็มตัวเลยนะคะ ตอนนี้เรากำลังนึ่งต๊อกนะคะ หลากสีสวยงามค่ะ อันนี้เป็นต๊อกชงเพียนนะคะ มีไส้ หลากหลายชนิดสีสัน ที่หลากหลายนี่เป็นสีจากธรรมชาติทั้งนั้นเลยนะคะ